สวัสดีครับ อาจารย์หมอยา แล้วก็ผู้ที่ชื่นชอบดู่ทุ่งทุกท่านครับ ผมจักรกฤษจากเพจดู่ทุ่งนะครับ วันนี้มีปัญหาเรื่องรถจะมาเล่าให้ฟังครับ รถจักรกฤษนะครับนี่ มาสด้า สกายแอคทีฟเทคโนโลยีนะครับ เป็นเทคโนโลยีที่เยี่ยมมากครับ เครื่องดีเซลนะครับ แต่ว่าใช้มาแบบทะนุถนอมมากครับ ครับ อุ้ยโทษ แต่ว่าเจอปัญหาน้ำดันครับ ใครจะซื้อยี่ห้อนี้บอกเลยนะครับ มาสด้าดีเซล หนีได้หนีครับ มีปัญหาน้ำดันครับ ก็คือน้ำดันออกมาจาก น้ำดันจากเครื่องนะครับ ไม่รู้มันดันอีท่าไหนนะครับ ดันมาที่หม้อน้ำ หม้อน้ำดันออกมาที่หม้อพักนะครับ พอมันล้นหม้อพักมันพุ่งออกไปนู่นเลยครับ พอมาเปิดดูน้ำในหม้อน้ำไม่มีสักหยดครับ <laughs> จักรกฤษก็มีวิธีแก้ครับ ไม่มีตังค์ซ่อมครับตอนนี้ มึงดันมากูดันกลับครับ ขอบอกครับ วิธีแก้ง่ายๆครับ อันนี้ถังพักนะครับ ใครจะซื้ออย่าไปซื้อนะครับ ยี่ห้อนี้บอกเลย ดันทุกคัน ตอนนี้เขากำลังฟ้องกันอยู่นะครับ นี่มันมีรูระบายนะครับ วิธีแก้ง่ายนิดเดียวครับ มึงดันมากูดันกลับนะครับ ขออภัยพูดไม่เพราะนะครับ ปากเราเนี่ยครับ เป่าเลย ลงมาแล้วครับ ใกล้หมดแล้ว เดี๋ยวให้มันถึงขีด F นะครับ มึงดันมากูดันกลับ เป่า โอ้ ใจยาวจริงนะครับ <laughs> ทำแบบนี้ครับ เป่าไปเรื่อยๆ ให้น้ำมันออกนะครับ มันดันมาอยู่ตรงเนี้ยเยอะ ในระบบน้ำไม่มีนะครับ ถ้าตามทฤษฎีก็คือไม่ฝาสูบหรือประเก็นอะไรสักอย่างเนี่ยครับ อันนี้ก็เป็นทุกข์ของจักรกฤษนะครับ ไม่น่าไปซื้อเลย ยี่ห้อนี้ไม่น่าหลวมตัวเลย มาสด้า CX-5 ครับ ขอบอก หนีได้หนีครับ ตะกายแอคทีฟ <laughs> สวัสดีครับ